ปัญหาที่เจอก็คือถ่ายรูป คือถ่ายเป็นร้อยรูปอะจะได้สักแค่รูปถึง2รูปเอง แต่ตอนนี้ชอบหน้าตัวเองมากขึ้นค่ะ รู้สึกชอบถ่ายรูปมากขึ้นค่ะ ค่ะ ชื่อน้ำค่ะ ธนาพรกิจกังวลนะคะ วันนี้ก็มาติดตามอาการนะคะ ครบ 3 เดือนในการทำโซยังที่โรงพยาบาลเอเชียค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็ปัญหาที่เจอก็คือถ่ายรูป คือถ่ายเป็นร้อยรูปอะจะได้สักแค่รูปถึง2รูปเอง เพราะว่าหามุมที่ดีที่สุดให้กับตัวเองไม่ค่อยได้ค่ะ ที่เลือกทำโซยัง เพราะว่าดูจากโฆษณาดูจากหลาย ๆ ที่อะค่ะ เขาบอกว่าถ้าทำโซยังแล้วเนี่ยเราจะสามารถถ่ายรูปได้เยอะขึ้น แล้วก็ทำให้หน้าดูเด็กขึ้นค่ะ รู้สึก happy นะ เพราะว่าก็เริ่มถ่ายรูปมากขึ้น ชอบหน้าตัวเองมากขึ้นค่ะ จากที่ก่อนทำอะเวลาถ่ายรูปเนี่ยจะหามุมไม่ค่อยได้เลย แต่ตอนนี้รู้สึกชอบถ่ายรูปมากขึ้นค่ะ ก็มีคนอยากตามมาทำเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเหมือนเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราอะค่ะว่าหน้าละมุนขึ้น แล้วก็ถ่ายรูปอะไรเขาก็มาถ่ายกับเรา แล้วก็ชมว่าเราหน้าเด็กลง ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ที่ดูคลิปวิดีโอของน้ำอยู่ตอนนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะลองเปิดใจดูก่อนนะคะ เพราะว่าการลงทุนกับตัวเองอะยังไงมันก็คุ้มค่าอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ถ้าจะเลือกเปิดใจที่ไหนสักที่หนึ่งอยากให้เลือกโรงพยาบาลเอเชียค่ะ เพราะที่นี่เนี่ยเขามีมาตรฐาน JCI นะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยก็เป็นคุณหมอมืออาชีพนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะทำหน้าหรือทำศัลยกรรมอะไรกับตัวเองเนี่ยเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ